กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาครับมาพบมาเจอกันเสาร์ของวันอังคารครับ วันที่ ยี่สิบสี่ วันอังคารนะครับ วันที่สองของสัปดาห์อ่าตอนนี้น้องผู้ผากำลังแต่งตัวไปโรงเรียนบ่ลูกอาหวัดดี เอฟ ซี ก่อนน้องผู้ผาครับ
สวัสดีครับ
หนาวอยู่บ่
ดาวครับ
ครับ หนาวจะไปโรงเรียนบ่
ครับ
อ่าไปอีกแค่วันหยุดนี่ ไปอีกหนึ่งวันก็หยุด เพราะว่ารุ่นพี่จะไปเข้าค่าย
ไม่
ครับอ่าน้องผู้ผา bye bye เอฟ ซี ก่อน bye bye เอฟ
บ๊ายบาย
ซี ก่อน
ครับ
อ่าครับน้องผู้ผาเพิ่นจะไปโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ แอดวิไลเพิ่งกรีดยางเสร็จนะครับกับเข้ามานะครับ คุณพ่อคุณแม่มาแล้วก็ อ่าได้รับสายจากโทรศัพท์ด่วนเลยนะครับ มา ได้มาแล้วนะครับ ที่ เอฟ ซี รอคอยกันหลายครับนั่นก็คือ หวยซองจากมหาชัยนะครับอ่าได้ทันทีปล่อยทันทีนะครับ พูดคุยกันพอสมควร นะครับอ่า เจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นก็จะไปทำงานคือกันนะครับ เมื่อกี้นี้ได้โทรมาพูดคุยกัน อาจจะเป็นตัวใดนั่นนะครับงวดนี้คุณพ่อคุณแม่ รอคอยกันหลาย เอฟ ซี รอคอยกันหลายนะครับ อาก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ที่นะครับ ติดตามนะครับ ตัวเลขแนวทางครับ ทางช่องวิไลให้โชคมาโดยตลอด นะครับจะได้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับและก็เป็นกำลังแรงใจ อาจจะของตัวเลขแนวทางนะครับ จากสำนักต่างๆที่ ส่งมาให้ทางแอดวิไลได้นำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่มีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเฮากะบ่ว่ากัน สำนักใดเข่าสำนักใดแตกเฮาก็ดีใจนำนะครับ สำนักใดหลุดก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ อาหวยซองจากมหาชัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่รอคอยกันหลายนะครับ อามือนี้นะครับแอดวิไลได้มามิกี่นี่ปล่อยทันทีบลอซานะครับเพราะว่า เอฟ ซี รอคอยกันหลายนะครับ อางวดประจำวันที่สองนะครับ สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหก สิบแปดนะครับ อ่าสองมกราคม หกแปดนะครับอ่า อางวดนี้นะครับจะได้เป็นตัวใดอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับงวดนี้เฮามาเบิ่งสถิติย้อนหลังกัน อ่า เพราะว่า เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่เพิ่นจะได้เข้าใจในตัวเลขแนวทางนะครับ หวยซองจากมหาชัยนะครับอาก่อนอื่นแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทาง อ่ามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ อ่านี่คือสถิติ เราต้อง พูดต้องคุยอธิบายจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เพื่อ ให้ เอฟ ซี ที่มารอ มาติดตามไม่ให้เพื่อนได้เข้าใจนำนะครับเดี๋ยวได้แน่นอนเพราะว่าได้มาแล้วนะครับ อ่าหวยซองจากมหาชัยนะครับจะเป็นวิ่งบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเป็นบนอ่าวิ่งบน อ่าเริ่มสถิติจากหนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดนั่นนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมได้มาที่ห้ากับศูนย์ อ่าแนวทางแตกหกหกห้า ปรากฏว่าหกมานะครับ งวดสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มาที่หกกับสอง ปรากฏว่าแนวทางแตกเก้าหกสอง มาทั้งสองตัวนะครับงวดสิบหกตุลาคม อ่าคุณพ่อคุณแม่ฟังให้ดี ต้องอธิบายนำนะครับเพื่อความชัดเจน หนึ่งพฤศจิกายนครับได้มาที่สี่กับเจ็ด แนวทางชุดบน แตกศูนย์ สี่ สี่ ปรากฏว่าสี่มานะครับ อ่าสิบหก พฤศจิกายนนะครับได้มาที่ สองกับสี่ แนวทางชุดบนแตก สอง สอง หนึ่ง อ่างวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งธันวาคมครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับได้มาที่สี่กับห้า นะครับได้มาที่สี่กับห้า แนวทางชุดบนแตก แปด สี่ สามปรากฏว่าสี่มา อ่างวดที่ผ่านมานะครับคือ สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับได้มาที่หกกับสาม แนวทางชุดบนแตกแปด หก สาม นี่คือ สถิตินะครับปรากฏว่ามาทั้งสองตัวก็คือกอดข้อกันมาเลยนะครับหลักหน่วยหลักสิบ นี่คือสถิติ นะครับย้อนหลังให้เบิงจาก เริ่มจากเดือนตุลาคมมาถึงสิบหกธันวาคม งวดต่อไปครับคืองวดประจำวันที่สอง อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอพร้อมกันอีกอยู่อ่ะเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขก่อน อ่ะเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ ครับงวดนี้ <coughs> ขออภัยด้วยคุณพ่อคุณแม่ <coughs> งวดนี้นะครับสองมกราคม อ่ะ เขียนสถิติไว้ก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าสองมค หกแปด อ่า ได้มาที่ ได้มาที่อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนไว้เลยนะครับเลขสองตัวแค่นั้น อ่า อ่าคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้วนะครับก็คือ เอฟ ซี รอคอยกันหลายนะครับ สี่ กับ เจ็ด อ่าสี่กับเจ็ด ตรงนี้เขาก็ต้องว่ารอผลนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ารอผล ได้สี่กับเจ็ดนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่า แอดวิไลจะให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นี่คือสถิติ ย้อนให้เบิ่งเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งให้ดี นะครับคือจะชัดเจนอยู่ตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าครับแคปหน้าจอกัน สองมกราคมได้สี่กับเจ็ดนะครับย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวนะคุณพ่อคุณแม่ อ่า เป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง นะครับอ่าแอดวิไลจะเขียนตัวใหญ่ๆเลย บน ครับเป็นบนอย่างเดียว ก็คือได้สี่กับเจ็ดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อันนี้เขารอบผลนะครับ มื้อนี้นะครับเป็นเช้าของวันที่ยี่สิบสี่ จะเขียนหลักฐานการลงพร้อมเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าลงให้ อันนี้หลักฐานการลงแนวทางนะครับลงให้วันที่ ลงให้วันที่ยี่สิบสี่ครับมื้อนี้วันอังคารที่ยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ดนะครับนี่คือมือลงแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ะได้สี่กับเจ็ด ฝากแชร์ออกไปนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ออกไปนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกันเป็นคลิปที่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่รอคอยกันหลายนะครับ เพราะว่าสถิติยังบ่หลุดเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ สถิติอันยาวเหยียดเลย หวยซองจากมหาชัยนะครับ งวดนี้ได้ สี่ กับ เจ็ด ฝากแชร์ออกไปหลายๆนะครับ ให้กำลังแรงใจเจ้าของที่เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางนะครับ มาให้แอดวิไลนำเสนออะขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของแนวทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ถูกหวยรวยเบอร์นำกันสุขุสุคน เอาสุดท้ายนี่คลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ขอไปจิบน้ำอุ่นจากแก้วก่อนอาการ ยังเก็บคออยู่นะครับอาอยู่ดีไม่แห้ง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ